สวัสดีค่ะทุกคนก็คลิปนี้จะเป็น pickacard นะคะคำถามดีที่ว่าเขาคนนั้นตอนนี้ของคุณนะคะเขาหรือเธอคนนั้นของคุณตอนนี้คิดอะไรยังไงกับคุณอยู่นะคะก็ไม่ได้กำหนดเวลานะคะเป็น timeless นะก็คือคุณดูช่วงไหนก็จะเป็นความคิดความรู้สึกเขาช่วงนั้นเนาะก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะคงเป็นการดูแบบภาพรวมเนาะไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ก็ นี่เป็นกองที่หนึ่งนะคะกองที่สองเนาะ แล้วก็กองที่สามนะคะโอเคเมย์จะไปเริ่มกันที่กองแรกกันก่อนส่วนใครที่ยังเลือกไม่ได้นะคะก็สามารถที่จะกดหยุดคลิปได้นะคะแล้วก็ ค่อยเลือกนะคะเลือกได้เมื่อไหร่ก็ค่อยไปดูนะคะเป็นกองแรกกองที่สองกองที่สามเนาะโอเคค่ะมาเริ่มกันที่กองแรกกันเลยนะ โอเคค่ะกองนี้เป็นกองแรกนะคะกองที่หนึ่งเราจะ Oracle Card ไว้ทีหลังนะคะ เราจะหยิบ ไพ่ทาโร่ก่อนเนาะ ความรู้สึกของเขากับคุณในอดีตนะคะไพ่ Death ไพ่ Three of Cups นะคะแล้วก็ไพ่ The Fool โอเคในอดีตนะคะเป็นไปได้นะคะว่าคุณกับเขาอาจจะเคยเลิกกันมาก่อนนะคะหรืออาจจะเคยผ่านปัญหาเรื่องของรักสามเศร้ามา คนนี้อาจจะเคยเป็นคนที่เจ้าชู้มาก่อนหรือว่ามีตัวเลือกหลายๆคนแล้วก็ เหมือนไม่จริงจังไม่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นการที่คุณหันหลังออกมาหรือเขาหันหลังออกไปหันหลังออกหันหลังให้เขานะคะเพราะมันเหมือนมีการสิ้นสุดลงนะคะมีคนคนหนึ่งที่ทิ้งคนคนหนึ่งไว้ข้างหลังนะคะแล้วเดินออกมามาเริ่มต้นใหม่มาท้าทายใหม่ๆมาหาสิ่งใหม่ๆเพราะในอดีตอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของรักสามเศร้านะคะผู้ชาย หนึ่งนะคะหญิงสองคนนะคะ มันไม่จำเป็นอาจไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพศนะคะหรือเกี่ยวกันในเรื่องของเพศเนาะแต่เท่าที่เมย์ดูเนี่ยอาจจะ ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเคยจบกันนะคะหรือมีปัญหากันเรื่องของรักสามเศร้าคุณอาจจะถามถึงแฟนเก่าคุณก็ได้นะคะ อ่ะดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรต่อปัจจุบันนะคะเขารู้สึกยังไง The Hierophant ไพ่ The Star เขารู้สึกยังไงกับคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณ ไพ่แปดดาบ ไม่ว่าเขาก็ยังยึดติดกับอะไรเดิมๆนะคะความผิดพลาดเดิมๆถ้าเป็นถ้าเป็นคุณเองที่อ่า ที่ยังยึดติด ไม่ใช่สิถ้าเป็นคุณเองที่เดินออกมาเขาค่อนข้างจะกลัวกับการที่จะเข้ามาหาคุณหรือ take action เข้ามาหาคุณเพราะเมย์ดูจากไพ่แปดดาบนะ ตอนนี้ค่ะคนคนนี้เท่าที่เมย์ดูนะปัจจุบันนี้นะคะเขายังอยู่ในช่วงของการที่เขาจะต้องเยียวยาตัวเองนะคะแก้ไขนะคะเรื่องที่ มันเคย toxic หรือมันเคยแย่มาก่อนในอดีตนะมันเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องเรียนรู้วิธีนี้ด้วยตัวของเขาเองเป็นไปได้ว่าปัจจุบันนี้คุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกันแต่แม้ว่าการที่ไม่ได้คุยกันนะคะมันเป็นเรื่องที่ อ่า มันมันควรที่จะยังไม่คุยกันช่วงนี้นะคะ ควรที่จะให้ระยะห่าง ควรที่จะให้เขาได้ศึกษา ควรที่ให้เขาได้จะค้นพบบทเรียนหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวเขาเองนะคะ เพราะเท่าที่เมย์ดูเนี่ย มันเหมือน เขายังมีอะไรหลาย ๆ อย่างในตัวเขาที่เขาจำเป็นจะต้องแก้ไขจำเป็นที่จะต้องค้นหาจำเป็นที่ต้องเรียนรู้จากมัน ตอนนี้คนคนนี้เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะกลับมาคุยกับคุณ หรือว่ายังไม่พร้อมที่จะให้ความรู้สึกอะไร กับตัวคุณเองนะคะ คือถ้าที่เมย์ดูเนี่ยมันเหมือนชีวิตเขาหนทางชีวิตเขามันยังมีหลาย ๆ อย่างที่เขาจะต้องจะต้องดูแล จะต้องดิว จะต้องฮิวให้ได้ เพราะเท่าที่เมย์รู้ ถ้าเมย์ดูจากไพ่นะเป็นไปได้เขาอาจจะมีปมในเรื่องของความรัก หรือปมในเรื่องของครอบครัวมาก่อนในอดีตนะคะ ที่เขาจำเป็นจะต้องแก้ไขด้วยตัวของเขาเองนะ ไหนดูซิในอนาคตเขาอยากจะ take action อะไรหาคุณไหม Two of Swords นะคะ Page of Swords แล้วก็ไพ่ห้าถ้วย ตราบใดที่เขายังแก้ไขปัญหาของตัวเขาเองไม่ได้นะคะ ไม่ว่าคนกองเนี้ยกองแรก เขาก็จะยังไม่ทำอะไรค่ะ เพราะเขาไม่รู้ว่าจะเข้าหาคุณยังไง ไม่รู้ว่าจะไม่รู้ว่าจะมายังไงนะคะไพ่เด็กถือดาบเหมือนกัน เขาอาจจะส่องคุณนะคะ ติดตามชีวิตคุณไกลๆนะคะ แต่ว่าก็คงอาจจะไม่ได้ไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าไพ่ห้าถ้วยขึ้นมา มันเหมือนบางสิ่งบางอย่างเขาไม่สามารถที่จะควบคุม control ได้ โดยเฉพาะเรื่องเก่าๆที่เขาเคยทำไป ไม่ว่าคนคนนี้เขาน่าจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขายังเสียใจอยู่ แล้วเขายังก้าวข้ามไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่การที่เขาจบกับคุณมาก่อน ก็ก็หมายความว่าเขาอาจจะเพิ่งเลิกกับใครมาก่อน แล้วตอนนี้หัวใจเขายังไม่พร้อมยังไม่ว่างพอ ที่จะให้กับใครในตอนนี้นะคะ ถ้าถามว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ เอ้ยไม่หมายถึงในอนาคตเขาเขาจะคิดยังไงกับคุณ เขาจะ take action อะไรไหมเมย์ยังไม่เห็นว่าเขาจะ take action อะไร ถ้าหมายถึงการที่เขาเคยเลิกกับใครมาก่อนหรือเขาเคยเลิกกับคุณมาก่อน ถ้าเป็นคนเก่าของคุณนะคะ มันก็อาจจะดีแล้วที่คุณทั้งคู่ จะต้องจบกันไปหรือต้องเลิกกันไป เพราะว่าเท่าที่เมย์ดูเนี่ย คนคนนี้เขายังมีหลาย ๆ อย่างที่เขายังต้องแก้ไขนี้ด้วยตัวเขาเอง อาจจะเป็นพื้นฐานนิสัยนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขายังเขายังเป็นผู้ใหญ่ไม่พอ เขายัง เขายังไม่พร้อมที่จะที่จะเป็นแฟนที่ดีให้ใครได้ไม่ไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เพราะเท่าที่เมย์ดูเนี่ย เขาก็ยังต้องการเวลาที่จะที่จะเรียนรู้ตรงนั้นอยู่ เหมือนเขายังไม่พร้อม เขาอาจจะบอกว่าเขาพร้อมนะ แต่ว่าลึกๆแล้วจิตใจเขาค่ะในเรื่องของจิตใจเรื่องของวิญญาณเรื่องของความพร้อมลึกๆจิตใต้สำนึกเขาจริงๆอ่ะคนคนนี้ยังไม่มี นะ ไหนมาดูไพ่ Oracle Card สิคะ Storm Warning นะคะ โอเค โฟกัสหน่อย โอเค Storm Storm Warning นะคะ แล้วก็ Poise นะคะ This could be the one นะคะ You already met the romantic partner you seek นะคะ Moving forward get ready for positive change โอเค ถ้าไม่ดูจากไพ่ใบนี้นะแม้ว่าคนคนนี้เขายังไม่พร้อมค่ะ เขายังไม่พร้อมที่จะให้อะไรคุณทั้งนั้น เขายังไม่พร้อมที่จะให้ความรู้สึกดีๆให้กับคุณ เขายังไม่พร้อมที่จะให้ความรักกับคุณ แต่ตอนนี้ไพ่มันมีขึ้นมา this could be the one นะคะ This could be the one you have already met the romantic partner you seek เป็นไปได้คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนคนนั้นของคุณก็ได้ แต่ยังไม่ใช่เวลานี้นะคะ มันเหมือนเป็นช่วงที่ divine timing เนี่ยกำลังทำงานในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณอยู่ มันเหมือนเขายังเป็นที่จำเป็นจะต้องแก้ไขปมของตัวเองอยู่ ช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่เขาจะกลับมานะคะ หรือว่าจะพัฒนาอะไรความสัมพันธ์กับคุณได้ ถ้าเป็นคนที่เขาเพิ่งเลิกกับใครมา ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เขาพร้อม แต่มันอาจจะไม่มันอาจมันไม่ได้หมายถึงว่าในอนาคตคุณกับเขาจะไม่มีโอกาสที่จะที่จะได้เป็นคู่กันหรือได้เป็นแฟนกันนะคะ มันยังมีโอกาส แต่ว่าช่วงนี้ให้เวลาเขาหน่อยดูสิ สถานการณ์ชีวิตเขาช่วงนี้นะคะ เขายังไม่พร้อม เขายังไม่นิ่งอะนะ ไพ่พอยต์ขึ้นมานะคะ แม้ว่าคุณจะต้องมั่นใจในตัวเองนะคะ move forward ไปก่อน moving forward ไปก่อน get ready for positive change นะคะ ก็คือคุณจะต้องพร้อมนะคะ พร้อมที่จะ อ่า คือพร้อมรับรับกับการเปลี่ยนแปลงที่มันเป็นบวก อะไรที่มันดีขึ้น แต่ตอนนี้นะคะ ให้เวลาเขาก่อน ยังไม่ต้องไปโฟกัสมากเรื่องเขา ให้เวลาเขาอยู่กับตัวเอง ให้เวลาเขาแก้ไขในเรื่อง เรื่องบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวเขาเอง หน้าที่ของคุณก็คือใช้ชีวิตของคุณต่อไปนะคะ ถ้าเขาคนนี้ ถ้าคนนี้เป็น the one ของคุณจริงๆนะคะ ถ้าคนนี้เป็น the one ของคุณจริงๆ ยังไงสักวันหนึ่งเขาก็ต้องกลับมา แต่ตอนนี้สิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดก็คือ moving forward ก็คือ ไปข้างหน้าก่อนค่ะ รักตัวเองก่อน ดูแลตัวเองก่อนนะคะ ถ้าคนนี้ ถ้ายังไงคนคนนี้เขาใช่แล้วอยู่ในจุดที่เขาพร้อม ยังไงคุณกับเขาก็คงได้กลับมาคบกัน แต่คงอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ หรือยังไม่ใช่ในช่วงเวลาเร็วๆนี้นั่นเองเนาะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะสำหรับชาวรา ไม่ใช่ราศีสิ เมติดสำหรับกองแรกนะคะ ก็เดี๋ยวขอบคุณมากๆค่ะ ดูแลสุขภาพด้วย ขออนุญาต move on กับพิธีกองที่สองเลยนะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ นี่ต่อกันเลยกับกองที่สองนะคะ จะเป็นหินตัวนี้นะ หินรูนตัวนี้ โอเคค่ะ เก็บ Oracle Card ก่อน เราจะดูกันที่ Tarot กันก่อน ในอดีตที่ผ่านมาเขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Queen of Swords Ten of Wands นะคะ Three of Wands ขึ้นมา เป็นไปได้ว่าคุณกับเขาอาจจะมี distance นะคะ หรือ long relationship อ่า long distance relationship นะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะชัดเจน กับกับตัวคุณเองแล้วก็ตัวเขาเองในเรื่องของความสัมพันธ์ จริงๆเขาน่ะเมย์ถามว่าถ้าเมย์เองที่เมย์รู้สึกจากไพ่นะเขาค่อนข้างจะชื่นชมตัวคุณนะคะ สังเกตจะมีผู้ชายที่จับมือผู้หญิงคนนี้อยู่ นะคะเขาเขายังชื่นชมตัวคุณอยู่ เขามองว่าคุณเป็นคนเข้มแข็ง เขามองว่าคุณเป็นคนแข็งแกร่ง แต่ในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะเจอกับสภาวะอะไรบางอย่างนะคะ Ten of Wands คือเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะให้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เพราะเขามีภาระหน้าที่หลาย ๆ อย่าง ที่ยังจำเป็นจะต้องดูแลหรือต้องรับผิดชอบนะคะไพ่สามไม้เท้าขึ้นมาบอกว่า ในอดีตที่ผ่านมาแม้ว่าเขามองอนาคตกับคุณนะ เขามองการไกล แต่ว่า ในสถานการณ์ณตอนนั้นน่ะเขายังไม่พร้อมที่จะให้อะไรกับคุณ เหมือนเขาอยากจะดูคุณไปก่อนนะคะ ดูไปก่อนดูไปเรื่อยๆ โดยที่อาจจะยัง ไม่ได้วางแผนอะไรที่มันเป็นรูป รูปร่างนะคะ หรือไม่ได้เป็นอะไรที่มันชัดเจนขนาดนั้น แต่เท่าที่เมย์ดูเนี่ยเขาก็ไม่ว่าเขาไม่ว่าเขาก็ถูกใจคุณนะ เขาพึงพอใจในตัวคุณนะคะ เขาชอบเขาชื่นชมคุณ แต่แค่ <coughs> เขาอาจจะหยุดจุดนี้ที่ในจุดที่เขาไม่พร้อมแค่นั้นเองเนาะ ไหนดูซิไพ่ ความรู้สึกปัจจุบันนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณสองไม้เท้า Two of Cups Eight of Swords Energy ปัจจุบันดูชัดเจนขึ้นนะคะ แต่ไพ่ของ distance เนี่ยหรือระยะทางยังขึ้นอยู่นะคะ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ ความรู้สึกปัจจุบันนะคะสิบไม้เท้ากับสองถ้วยสังเกต ตรงที่ว่า แม้ว่าความรู้สึกเขารักคุณเขาชอบคุณเขารู้สึก intense กับความรู้สึกนั้นมากๆ แต่ในอดีตที่ผ่านมาเหมือนเขาไม่พร้อม แต่ energy ปัจจุบันถ้าเขายังไม่ทำอะไร มันก็มีโอกาสที่เขาจะทำอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้น เพราะสองไม้เท้าสองถ้วยแล้วก็หนึ่งดาบมันหมายถึงการที่เขาอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากจะผจญภัยกับคุณ อยากจะวางแผนอะไรใหม่ ๆ ร่วมกันนะคะถามว่าเขารักคุณไหมแม้ว่าแบบคนเนี้ยเขารักคุณชัดเจนมากนะคะไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาเขาไม่มีอะไรที่ต้องโกหกคุณแล้ว เขาไม่มีอะไรที่ต้องปกปิดคุณแล้วเป็นไปได้ว่าในอดีตที่ผ่านมา ที่คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดหรือเขารู้สึกอึดอัดกับคุณอาจเป็นเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อม หรือยังไม่มั่นใจในความสัมพันธ์หรือตัวคุณก็ได้นะคะ แต่เขาชอบที่คุณเป็นคุณนะถ้าไม่ดูจากไพ่เขาชอบที่คุณเป็นคุณเขาชื่นชมคุณ แล้วปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนความรักที่มันความชื่นชอบความชื่นชมนั้นนะคะมันเปลี่ยนมันกลายเป็นความรักแล้วอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ถ้าคุณถามถึงคนเก่าก็มีโอกาสที่เขาอยากจะกลับมาคืนดีกับคุณนะ นะคะ โอเคดูซิ action ที่เขาจะ take หาคุณในอนาคต Page of Cups นะคะ Six of Coins นะคะ แล้วก็ไพ่ The Moon ถึงแม้ตอนนี้เขาอยากถึงแม้ตอนนี้เขาจะชอบคุณแค่ไหนไหนบอกแล้วถึงแม้ตอนนี้เขาจะชอบคุณแค่ไหน เขาจะรู้สึกรักคุณมากแค่ไหน คนนี้คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้เปิดเผยความความรู้สึกกับคุณขนาดนั้น เพราะยังมีไพ่ The Moon มาขึ้นในอนาคต เขาอาจจะยังคิดยังฝันนะคะยังรู้สึก แต่ว่าเขาอาจจะไม่ยอมพูดออกมา แต่คนคนนี้จะแสดงท่าทีในอนาคตคือการที่เขาจะเข้ามาหาคุณ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้คุณ เป็นเพื่อนของคุณ จะคอยช่วยเหลือคุณ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคนคนนี้รักคุณไหม หรือคนคนนี้รู้สึกดีกับคุณไหม ให้คุณลองนะคะ ลองพยายามขอความช่วยเหลืออะไรจากเขา เขาจะแสดงความรักของเขาผ่านการช่วยเหลือคุณ ผ่านการเวลามีคุณมีปัญหาอะไร เขาจะอยู่ข้างๆคุณ เขาจะแสดงความรักออกมาแบบนี้ แต่ความสัมพันธ์ว่าเขาจะทำมันจะ take action อะไรในอนาคตไหม Page of Cups ขึ้นมานะคะ มันก็ยังเป็นอะไรที่ยัง ยัง offer ได้ไม่ขนาดนั้นในอนาคต เป็นไปได้ว่าที่เขาอาจจะยังไม่ได้อยากเปิดเผยความรู้สึกกับคุณ เพราะว่าเขายังมีให้ไม่มากพอที่จะให้คุณก็ได้นะคะ มันเหมือนชีวิตเขาอาจจะยังไม่ได้อยู่ในจุดที่มันมันมั่นคงหรือพร้อมซะทีเดียว แต่คนคนนี้เรื่องของความรักความรู้สึกที่เขามีให้คุณเขารักคุณนะคะบอกแล้วเขารักคุณมากเขาน่าจะชอบคุณมากๆเหมือนกัน นะคะ ก็แต่ว่ามันยังไม่อยู่ในจุดที่เขาสามารถจะพูดอะไรออกมาได้ แต่ความรู้สึกของเขาตอนนี้ชัดเจนมากเลยนะว่ารักคุณนะคะ แต่ว่าเหมือนเขายังมองไม่เห็นอนาคตนะคะว่าชีวิตตัวเองจะอยู่ยังไงจะอยู่จุดไหน แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปในในเรื่องของในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคุณ ไม่ว่าคนคนนี้ เขาอาจจะ worry เรื่องอื่นนะคะ คิดเรื่องอื่น เรื่องการงานเรื่องความมั่นคงชีวิตของเขาด้วย เหมือนเขาไม่ได้อยากให้คุณไป ไปอยู่ตรงนั้นแล้วไปทุกข์กับเขาหรือว่าทำคือเหมือนเขาอยากให้คุณไปอยู่กับเขาแล้วชีวิตคุณดีขึ้น ไม่ใช่อยู่กับเขาแล้วต้องเหนื่อยเท่าเดิมหรือเหนื่อยกว่าเดิมนะเท่าที่เมย์ดูนะคะ เอาเป็นว่าคนคนนี้เขารักคุณมากแล้วเขาก็หวังดีกับคุณมากๆนะ ไหนดูซิไพ่ Oracle คะจะบอกอะไรคะ Man holding a heart เนี่ยบอกแล้วว่าคนคนนี้เขารักคุณมาก เขาถือหัวใจเนี้ยเป็นของคุณ หัวใจนี่เป็นของคุณนะคะไพ่ breast นะคะ Children นะคะ you your your love life is นะคะ your love life นะคะ is be being affected by a by children เป็นเป็นไปได้นะคะว่าเขาอาจจะมีลูกอยู่หรือมีครอบครัวหรือคนที่เขาต้องดูแลอยู่ ถ้าเขาอยู่ในจุดที่เขาอาจจะเลิกกันหรือหย่ากันแล้วนะคะ แล้วก็ ยังไม่รู้ต้องรับผิดชอบเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมให้กับคุณมากกว่านั้น เพราะว่า เขายังมีลูกที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันอยู่นะคะไพ่ sensuality นะคะ express your sensuality อ่า มันเหมือนถ้าไม่ดูตรงนี้นะ มันเหมือนไพ่อยากจะให้คุณนะคะพยายามอย่าปิดในเรื่องของความรู้สึกตัวเอง ถ้าคุณรักเขาคุณชอบเขาให้คุณพยายาม สื่อความรู้สึกนั้นออกไปกับเขา แล้วเขาก็เองก็พยายามที่จะสื่อออกมากับคุณเหมือนกันว่าเขารักคุณยังไง แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นคำพูดนะ แต่อาจจะผ่านการกระทำ นะคะ Man holding a heart กับไพ่ breast นะคะ อ่าไม่ว่าถ้าวันหนึ่งที่เขาพร้อมอ่ะไม่ว่ายังไงอ่ะคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการจากคนคนนี้นะคะ มันเหมือนเป็นอะไรที่มัน worth อ่ามันเหมือนมันคุ้มค่าต่อการรอนะคะ มันคุ้มค่าต่อการรอแล้วคุณจะได้รู้สิ่งทุกอย่าง แต่ตอนนี้ เขาอาจจะยังให้คุณไม่ได้ แต่ไพ่ไม่ได้อยากให้คุณเลิกรักเขานะคะ หรือว่าปฏิเสธความรักของเขา ไพ่อยากจะให้คุณ อ่า รักษาความสัมพันธ์ ถ้าตอนนี้เขายังไม่พร้อมที่จะเป็นคู่ของคุณ ถ้ายังไม่พร้อมที่จะเป็นแฟน เขาอยากจะให้คุณรักษาความสัมพันธ์เหมือนเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ เหมือนเหมือนทำความรู้จักกันไปก่อน ค่อยๆดูไปก่อนนะคะ แล้วก็ให้เวลาเขาด้วย ถ้าในกรณีที่เขาอาจจะมีลูกหรือมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบกับคนเก่าเขาอยู่ ไม่ว่าอันนี้ให้เวลาเขาหน่อยนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณ ไม่ใช่ว่าเขาไม่แคร์คุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ปากแข็ง อาจจะเป็นคนไม่โรแมนติก อาจจะเป็นคนที่ ไม่พูดหวานเลยนะคะ แต่ว่าคนคนนี้เวลาเขารักใครเขารักจริงนะ เท่าๆที่เมย์ดูความรู้สึกที่เขามีให้คุณมันก็เป็นความรู้สึกจริงๆ เขาพยายามที่จะถ่ายทอดความรู้สึกอะค่ะ จากตรงเนี้ยเห็นไหม เหมือนมาให้ข้างล่างนะคะ เหมือนขึ้นไป คือมันเหมือนคุณทั้งคู่ต้องพยายามที่จะพูดกันบ่อยๆนะคะ ถ้าคุณอยากจะให้เขาเปิดใจหาคุณ หรือว่าอยากจะรู้ว่าเขาเปิด อยากจะรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ไพ่อาจจะแนะนำว่าให้คุณน่ะพยายามเปิดใจคุยกับเขาก่อน อย่าอีโก้เยอะนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขายังมีความรู้สึก เอาง่ายคือเขารักคุณนั่นแหละ แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกตัวเองนะคะ เป็นไปได้นะคนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนคุณตั้งแต่ในอดีตแล้วก็ได้ เป็นตั้งแต่เป็นเพื่อนตั้งแต่ เป็นเด็กนะคะ เป็นเพื่อนกันที่คบกันมานานมากๆ อาจจะเป็นแค่บางคู่บางคนเท่านั้นเองเนาะ คงไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ เอาเป็นว่านะคะ อดทนให้เวลาแม้ว่าความรักเนี้ยมันดูมีโอกาสเป็นไปได้ในอนาคต แล้วดูจะมีความสุขมากๆด้วย แต่แค่ตอนนี้คุณต้องอดทนก่อนเท่านั้นเองนะคะ ก็อย่าลืมที่จะส่งความรักให้เขาด้วยทุกวัน ถ้าคุณยัง ยังไม่กล้าที่จะบอกรักเขา หรือยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกให้เขา ฝากผ่านจักรวาลไปก็ได้ค่ะ พยายามเอาความรู้สึกเนี้ย พยายามแผ่ออกไปแล้วนึกถึงเขา แล้วก็แผ่ให้เขาบ่อยๆ คือพยายามส่งให้เขาบ่อยๆ สักวันหนึ่งเขาก็คงรับรู้ได้เองว่าคุณคิดยังไงกับเขานะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับกองที่สอง ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขออนุญาตมูฟกันไปที่กองที่สามเลยนะ ขอบคุณค่ะ โอเค กองนี้กองที่สามนะคะ มา มาต่อ เราจะเก็บ อ่า ทาโร่ก่อนนะคะ ให้ เออ เราจะเก็บให้ Oracle ก่อน เราจะดูกันทาโร่ก่อนนะ ในอดีตที่ผ่านมาเขาคิดหรือรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Temperance Ten of Coins นะคะ แล้วก็ไพ่สิบดาบ อ่า คุณกับเขาอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน หรือคบกันจริงจังมาก่อน แล้วก็เลิกกันในอดีตที่ผ่านมานะคะ มันเหมือนเขาเองอยากจะสร้างความสัมพันธ์กับคุณเลยนะ อยากที่จะ อ่า มีความสัมพันธ์ที่จริงจังชัดเจน แต่ไพ่ Temperance ขึ้นมา คนทั้งคู่อาจจะยังอยู่ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะยังอยู่ในจุดที่ไม่สามารถจะลงหลักปักฐานกันได้ เหมือนอาจจะต้องโยกย้ายนะคะ หรือต้องเดินทางมาหากันตลอดตลอดเวลานะคะ เป็นไปได้ เป็นไปได้นะ เพราะเท่าที่เมย์ดูเนี่ย มันเหมือนเขาคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างว่าอยากจะจริงจังกับคุณ แต่สุดท้ายความคิดนั้นมันก็ต้องจบลง หรือความสัมพันธ์ของคุณที่ควรจะต้องจบลงก่อนที่มันจะเป็นไปได้ หรือมันเกิดขึ้นจริงนะคะ หรือไม่ก็คนคนนี้ในอดีตอาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อนก็ได้นะคะ แล้วในอดีตที่ผ่านมาช่วงเวลาที่คุณกับเขาเจอกัน หรือช่วงเวลาที่คุณกับเขารู้จักกัน มันยังเป็นช่วงที่เวลาที่เขากำลังทำใจนะคะ เพื่อลืมใครสักคนหนึ่ง หรือเพื่อกำลัง balance ปัญหาในชีวิตตัวเองอยู่ก็ได้เนาะ อ่ะ ไพ่ใบต่อมานะคะ ปัจจุบันเขารู้สึกยังไงกับคุณ The Sun นะคะ Queen อ่า เก้าเหรียญไม่จะอ่านเป็น Queen ละ เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็ Nine of Swords Energy ปัจจุบันที่เขามีให้กับคุณนะคะ หมายว่าเขารู้สึกค่อนข้างจะ อันง่ายๆคือตอนเนี้ย คนคนนี้ทำให้คุณ เอ้ยไม่ใช่สิ เขารู้สึกว่าคุณทำให้เขารู้สึกว่า เขามีความสุขมากๆ แล้วเขาพึงพอใจกับพลังงานนั้นมากๆที่คุณให้เขานะคะ และไม่ว่าเขาก็พร้อมที่จะ เขาพร้อมที่จะ จะพูดยังไงดี เขาพร้อมที่จะ อ่า เหมือนจะลงทุนลงแรงในอนาคตในเรื่องของความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะคะ เหมือนเขาอยากจะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ เขาพึงพอใจในตัวคุณมาก เขาชอบ energy หรือชอบพลังงานที่คุณให้เขา เขาชอบเวลาที่ใช้เวลาร่วมกับคุณ เวลาที่เราใช้เวลาร่วมกันเขาชอบสิ่งนั้น เพราะคุณทำให้เขารู้สึกว่า เอาง่ายคือเหมือนคุณเป็นพระอาทิตย์ของเขา เหมือนคุณเป็นแสงแดด เป็นแสงสว่างของเขาที่ทำให้เขาได้กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเลิก จะเลิกกันไปก่อน เลิกกับใครมาก่อน หรือเขาอาจจะเลิกกับคุณไปก่อน หรือเลิกกับคุณ เออเมย์พูดยังไงเมย์จะพูดอะไร คือเอาง่ายคือไม่ว่าจะเขาเลิกกับใครนะคะ หรือว่าเขาเลิกกับคุณ ในอดีตในปัจจุบันเป็นไปได้ว่าเขารักคุณ เขาชอบคุณ เขาพึงพอใจในตัวคุณเหมือนกัน พึงพอใจมากๆ แต่ว่า ไพ่ไนท์ถือไอ้ไพ่เก้าเหรียญขึ้นมานะคะ บอกว่าเขาก็ยังต้องการชีวิตโสด ยังต้องการชีวิตอิสระอยู่ เป็นไปได้ว่าคนแบบคนเนี้ย ปัจจุบันเขาอาจจะ อ่า ยังมี action ที่ไม่ชัดเจนอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าคือเหมือนไปไปมามาอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปนะคะ แต่ว่าเขาชอบเขามันไม่ใช่เพราะเขามีใครในตอนนี้นะ เป็นเพราะว่าเขาอาจจะชอบยังยังชอบชีวิตโสด ยังห่วงชีวิตโสด ยังอยากมีอิสระอยู่ แต่ว่าไม่ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงการที่เขาไม่ชัดเจนแล้วเขาไปมีคนอื่น ไม่ใช่ ถ้าไม่ดูถ้าไม่ดูจากไพ่นะ คือเขาชอบคุณ คุณทำให้เขารู้สึก happy กับสิ่งที่เขา เขามีอยู่แล้วก็เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ทำให้เขา energy เขาดีมากๆ คนทำเป็นคนที่ทำให้เขามีกำลังใจในการสู้ต่อหรือใช้ชีวิตต่อหรือต่อสู้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเกิดขึ้นมาใน ที่เขาเจอในชีวิตอยู่ตอนนี้ เท่าที่เมย์ดูนะเหมือนคุณเนี่ยไพ่ The Sun ขึ้นมาคุณคือความสุขของเขา คุณคือพลังงานบวกของเขา คุณคืออะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่า มันมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะแล้วมาดูต่อว่าในอนาคตเขาจะ take action อะไรหาคุณไหม King of Swords นะคะสิบดาบอีกแล้ว เจ็ดถ้วย อืมสิบดาบกับเจ็ดถ้วยขึ้นมานะคะ โอเค โอเค มีโอกาสนะ มีโอกาสที่ไม่ ไพ่สิบดาบกับไพ่เก้าเหรียญไม่ว่ามันไม่ใช่การที่เขาจะเลิกหรือจะจบกับคุณ มันมันต้องมีการจบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนมันมีเรื่องที่เขาต้องตัดสินใจในอนาคตว่าเขาอยากที่จะชัดเจนกับคุณไหม เขาอยากจะมีแฟนอีกครั้งหนึ่งไหม เขาอยากจะจริงจังหรือเปล่า มันเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องตัดสินใจค่ะว่าเขาจะทิ้งชีวิตโสดเขาไหม ถ้าถามว่าคนคนนี้ จะทำอะไรไหมมีโอกาสที่จะทำอะไรมากขึ้นในอนาคต เพราะเป็น Knight ถือดาบ จาก Knight แล้วกลายเป็น King เป็น King นะคะ เขาต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง อาจจะดูมีการวางแผนมากขึ้น วางแผนมากขึ้น ดูชัดเจนมากขึ้น แต่ว่า ถ้าที่เมย์ดูเขาก็ยังคงสับสนอยู่นะคะ ในอนาคต อาจจะยังสับสนอยู่ว่าเขายังอยากที่จะ จริงจังไหมนะคะ หรืออยากมีแฟนไหมเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกอื่นๆเข้ามาอีกในอนาคต แต่มันไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่รักคุณเขาไม่ชอบคุณ เอาล่ะ ไม่ว่าจะไม่ว่ามันจะจบยังไงนะ ไม่ว่าเขาจะเลือกคุณไหมเขาจะชัดเจนกับคุณไหม ให้รู้ไว้ก็พอค่ะว่าคุณคือคุณคือ energy บวกของเขา แล้วเขาชอบ energy ของคุณ เขาชอบพลังงานของคุณ เขาชอบคุณนะคะ แต่ว่าในอนาคตเขาจะทำอะไรไหม มีโอกาสที่จะทำค่ะ แต่มันยังไม่ได้ขึ้นชัดเจนว่าจะทำอะไรให้มันชัดเจนหรือเปล่า แต่ว่าอาจจะชัดเจนขึ้นนิดนึง อาจจะมีการวางแผนขึ้น อาจจะเริ่มคิดนะคะ ว่าอยากจะมีคู่หรืออยากจะมีแฟนอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แต่ว่ามันก็ยังดูคลุมเครืออยู่นะ แต่เท่าที่เมย์ดูนะคะ ยังดูคลุมเครืออยู่ อ่ะ เรามาดู Oracle Card อยู่ก่อนนะคะ Healing and Age เอ้ย Healer and Age นะคะ ใช่ All that glitters นะคะ True Love นะคะ แล้วก็ Money Find a way to abundance เป็นไปได้นะคะ ว่าตอนนี้เขาเขาคุณคือ true love ของเขา คุณคือรักแท้ คุณคือรักแท้ของเขานะคะ This is the romance of a lifetime เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดของเขาในตอนนี้ก็ได้ แต่เป็นไปได้นะเขาอาจจะมีในเรื่องของการการ healing นะคะ หรือว่าการที่เขาจะต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขายังต้องจัดการให้จบนะคะ คือเหมือนเขายังต้องดู personal เขายังต้องทำ personal thing ก็คือภาษาไทยจะพูดว่ายังไงดี คือเขายังมีเรื่องส่วนตัวที่เขาต้องติดต้องจัดการ อาจจะหมายถึงในเรื่องของการเงินนะคะ Find a way to abundance เป็นไปได้ว่าตอนนี้เขาอาจจะยังอยากที่จะล่าฝันตัวเองก่อนนะคะ อยากให้ตัวเองมั่นคงก่อน เพราะว่าไพ่การเงินขึ้นเหมือนกัน แต่เขารักคุณนะ เขารักคุณมากๆนะคะ All that glitter ไม่ว่าในอนาคตอ่ะ คนทั้งคู่มีโอกาสที่จะ สุขสมบูรณ์ทั้งเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของการเงินนะคะ ถ้ามีโอกาสพัฒนากัน เอาละด้วยความที่มันเป็นรักแท้นะคะ ไม่ว่าเขาจะเลือกคุณไหมว่าคุณจะจบกับเขาไหมหรือว่าคุณจะได้ครองคู่กันไหมนะคะ ยังไงคุณก็คงเป็นรักแท้ของเขา คนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณเป็นรักแท้ของเขาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณคือรักแท้ของเขาคุณคนคือคนที่ดีที่สุด คือคนที่ทำให้เขามีความสุขได้มากที่สุด แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงในอนาคตให้มันให้การกระทำปัจจุบันของคนทั้งคู่เป็นตัวตัดสินดีกว่าว่าความสัมพันธ์ในอนาคตของคุณคุณทั้งคู่จะไปทางไหนนะคะ อย่าเพิ่งบังคับเขา อย่าเพิ่งไปกดดันเขาตอนนี้คนคนนี้อาจจะเนี่ยพอเป็นไพ่เก้าเหรียญขึ้นมานะคะ ในปัจจุบันแม้ว่าเขายังยังยังมีความสุขกับการหาเงิน ยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตลำพัง ยังมีความสุขกับการล่าความสำเร็จของตัวเองอยู่นะคะ เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ที่จริงจัง แต่อยากจะให้เชื่อมั่นได้ว่าคนคนนี้เขารักคุณมากๆนะคะ แล้วคุณคือรักแท้ของเขานั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าลุ้นกันต่อไปเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ pickacard หน้านะคะ คงไม่มีอะไรแล้วล่ะนะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวน add ไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย